สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับเหง้าหน่อไม้ฝรั่งครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเหง้าหน่อไม้ฝรั่งนะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาพูดถึงตรงนี้ก่อนนะครับ ในการที่ผมนะครับมาศึกษาเรียนรู้นะครับการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับ แล้วก็ ศึกษาอยู่ประมาณ 3 ปีนะครับ แล้วก็เริ่มเข้าใจเขาแล้วก็พยายามทำมาเรื่อยเป็น 10 ปีแล้วนะครับ นี่คือเหง้าหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ที่ผมจะเอามาให้ดูในวันนี้นะแต่จริง ๆ แล้วนะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับหน่อไม้ฝรั่งก่อนนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนะครับเป็นพืชระยะยาวนะครับ ที่ได้หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักเลยนะครับ ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมศึกษาเรียนรู้มานะครับ ก็คือ หลายๆ คนก็จะถามว่า มันปลูกยากนะครับ จะถามว่ามันปลูกยากไหมโน่นนี่นั่นนะครับใช่ไหมแต่สุดท้ายนะครับก็มาเรียนรู้แล้วก็เลยรู้แล้วนะครับว่ามันปลูกไม่ยากครับ แต่มันใช้ระยะเวลานานเฉยๆครับเพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งนะครับ คุณต้องปลูกนะครับเป็นปีนะครับ คุณถึงจะได้เก็บผลผลิตนั่นเองครับเพราะฉะนั้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบยกมาให้ดูนะครับ ถ้าเราจะเพาะนะครับจากต้นกล้านะครับ ถ้าจะได้ต้นกล้าขนาดนี้นะครับ ก็คือเพาะได้ 1 เดือนนะครับ 1 เดือนได้แค่นี้เองนะครับทุกคนนะ1 เดือนได้แค่นี้นะครับส่วนระยะเวลานะครับประมาณสัก 2 เดือนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ นี่คือนะครับต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งซึ่งนะครับเราจะเพาะออกจากเมล็ดนะครับ ทีนี้นะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าอยากจะปลูกต้องการปลูกไว้กินเองนะครับในกระถางในบงบ่อ ในลงหรือลงแปลงดินก็แล้วแต่นะครับ แต่สิ่งที่หลายๆ คนอยากจะได้ผลผลิตเร็วก็คือ1แหละ <laughs> ไม่ต้องการที่จะไปเพาะเมล็ดนะฮะต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งอายุ 4-5 เดือนนะครับเอาไปปลูกอีกนะครับประมาณ 4-5 เดือนถึงจะได้เก็บผลผลิตหลายคนบอกว่าไม่ <laughs> ต้องการที่จะให้มันเร็วกว่านั้นนะครับ คุณต้องปลูกแบบนี้ครับแบบร้างรากก็คือเป็นแบบเหง้าแบบนี้นะฮะนี่คือต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งหรือต้นเหง้าหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่มีต้นก็คือจะเรียกเป็นเหง้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะฮะแบบนี้เลยนะครับ นี่คือเหง้าหน่อไม้ฝรั่งเวลานะครับ ขุดขึ้นมาแล้วผมก็จะทำการตัดแต่งนะครับ แล้วก็ล้างน้ำนะครับ2ครั้งนะครับ <laughs> ครั้งแรกก็คือยังไม่สะอาดตอนนี้ก็คือสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ สังเกตดูนะฮะตุ่มตาตรงนี้นะนี่นะครับ นี่คือความสวยงามของเหง้าหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เวลาขุดมานะครับ ผมก็จะมาทำการนะครับ ตัดแต่งให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ รอบแรกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เก็บความ รากตัวไหนที่ไม่สวยออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอามาล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือเหง้าหน่อไม้ฝรั่งที่เอาไปปลูก 1-2 เดือนนะครับ คุณจะได้หน่อขนาดใหญ่นะครับ เท่าดินสอขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็เก็บผลผลิตได้นานเป็น 10 ปีเหมือนกันครับ เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ปลูก 1 ครั้งนะครับ จะเก็บผลผลิตได้นานเป็น 10 ปี 10-15 ปีเลยนะครับ ถ้าใครศึกษาดูดีๆนะครับสำหรับบางคนถามว่าเอ๊ะหน่อไม้ฝรั่งที่ผมเอามาให้ดูนี้คือหน่อไม้ฝรั่งสายพันธุ์อะไรนะครับ เป็นสายพันธุ์ Blocking Fruit นะครับหน่อตูมนะครับ ไม่ต้องสวมหมวกก็ได้นะครับ สามารถปลูกได้นะครับ มีความแข็งแรงคน ทนมากๆเลยนะครับ <laughs> ไม่ค่อยเปลืองน้ำนะครับ แต่ถ้าเรานะครับปลูกไม่เป็นนะครับ คุณก็ อาจจะ ต้องหาข้อมูล เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมาเล่าให้ฟังในวันนี้คือจริง ๆ แล้วผมทำคลิปไว้เยอะมากๆเลยนะครับ ในการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับ หน่อไม้ฝรั่งถ้าจะปลูกนะครับในการสร้างรายได้ในการจะจำหน่ายนะครับ ตรงนี้ผมก็บอกเลยว่าทำได้นะครับ ผมเนี่ยจะทำออนไลน์นะครับ เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งนะครับ มันมีความแข็งแรง คงทนมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะส่งไปไหนก็ได้ครับ เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งนะครับจำหน่ายตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ต้นกล้านะครับ ต้นเล็กๆนะฮะหรือแม้แต่เง่าหน่อไม้ฝรั่งก็ทำได้นะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่ผมบอกเลยนะ ผมทำมา 10 กว่าปีนะครับ สามารถที่จะจำหน่ายนะครับทำรายได้ได้นะฮะเดือนหนึ่งนะครับก็ 5 หลักขึ้นไปถึง 6 หลักเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะทดลองดูนะครับ ก็ลองหาข้อมูลดูนะ ส่วนนี้คือ เง่าหน่อไม้ฝรั่งที่จะเอาไปปลูก 1-2 เดือนได้ผลผลิตนะครับ